พระพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา ได้มีงู งูงูเหลือ มันน่าจะเป็นงูเหลือ ไอ้งูเหลือไม่เจองูเหลือ
ไอ้งูเหลือที่มันตายแล้วนอกนั้นตายหมดเหลือตัวเดียว
ครับ เอาเหลือแต่ไม่ได้เดียว เอาคงจะเหลือมกันนะ อ่าถามมาได้มีงูเหลือมตัวหนึ่งขึ้นไปอยู่บนบ้านของลูก อยู่ภายในห้องของน้องชายเวลาน้องชายของกระผมจะออกมามันทำท่าขวางไว้ทันทีไม่ให้ออก ชาวบ้านชาวช่องตกตกใจเป็นอย่างมากเพราะบ้านก็สูงไม่มีทางที่จะขึ้นมาได้เขาหาว่าเป็นลางร้ายไม่ดีแน่แต่ลูกไม่เชื่อว่าจะเป็นลางร้ายลางดีประการใดขอปรึกษาหารือหลวงพ่อดีกว่าว่าหนึ่ง งูเหลือมที่ปรากฏในลักษณะอย่างนี้จะเป็นงูจริงหรืองูปลอมสองเป็นลางดีหรือลางร้ายสาม ถ้าจะไม่ให้มีไม่ให้มาจะทำอย่างไรเจ้าค่ะ
ไม่ยาก
แหมอะไรทุกอย่างมาหาหลวงพ่อยังไม่เคยยาก
ทำเชือกคล้องคอ เชือดเอาหนังไปขาย
โอ้ โอ้อย่างนี้ไม่มาอีกเลยเหรอ
ไม่ละเอาเนื้อแกงกินซะ
ครับครับโอ้งูเหลือมแทนด้วยนะเราเรียนครับ เอาแค่
ไม่ไม่ปล่อยไปเฉยๆแล้วกัน
ไปตามเรื่องตามราวนะ
อยากจะถามผู้ใหญ่ที่บ้านนั้นตายไปแล้วกี่คน
โอ้นี่เองนี่เอง
ห่วงทรัพย์ห่วงทรัพย์
ไอ้ที่เขาบอกว่าห่วงทรัพย์สมบัติพระสถานชอบเขาเกิดเป็นอะไรต่ออะไรนะ
ใช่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 
โอ้แล้วที่มานั่งนั่งมีห่วงอะไรเปล่าโอ้ระวังนะเป็นงูเหลือมเนาะ
เออเขาห่วงนิพพาน
อ๋อ
อ่า เออได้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 มันไม่เสียค่าตรงเปล่าได้ทองคำ
โอ้โหจ้าทุกไว้เกิดเป็นทองคำทุกจ้าทุกจ้า นิพพานไม่ต้องไป
โอ้ยก้อนโตแบบนี้ได้หลายเส้น
ไหลเลย ครับครับครับนี่นะในเรื่องงูเนี่ย เอ้ยไม่น่าเชื่อเลยห่วงโน่นห่วงนี่กลายเกิดเป็นงูเหลือมไปได้น้อง